สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาเลาะดักปลาซิวครับพี่น้องครับมาเลาะดักปลาซิว <laughs> ไม่ได้กินปลาน้อยหลายมื้อเนาะข้าจะไปบ้านแหหลายคลิปแล้วครับย่านพี่น้องเบื่อเนาะ มื้อนี้เอามุงมา สิบอันนะครับเด้อสิบอันส่วนเหยื่อก็สิเป็นเหยื่อปลากระป๋องคุกเขาก็แหละครับเหยื่อประจำตัวผมเนาะส่วนไม้ก็ที่นี่นะครับคลองปลาบัวคลองปลาบัวที่เคยมาหว่านแหแหละครับแต่ว่าบ่ได้มาคลองนี่โดนแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับว่ามันสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ไปไปครับลุยใส่มุงกันเลยครับ เอาพี่น้องมุงแรกนี่เอามุงนี้เลยนะครับเนาะ กลางป้ายยานี่แหละข้างๆป้ายยาข้างๆฟังนี่ครับไม่รู้ว่ามันจะมีปลาซิวเข้ามาบ่เออ ดักไปเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไปครับ เอาพี่น้องอันต่อมาเอาหนีเลยครับเออไม่ได้มาดักปลาซิวโดนแล้วไม่รู้จะเป็นไงเนาะมันหรือบ่มันเดี๋ยวก็รู้ครับผมเพราะว่าของมันอยู่ในน้ำเนาะโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปครับ เอาอันต่อมาใส่หนีเลยพี่น้องใส่ไปน้ำน้ำตื้นๆนี่นะครับเนาะใส่ใส่น้ำใส่น้ำเลิกไหลปลาซิวมันไม่ค่อยเข่าครับ ใส่น้ำตื้นๆ โอเคครับผมเดี๋ยวมาต่อไปครับ เอาตรงนี้จักอันหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับว่างไม่ได้น้ำปลาหยาน้ำตื้นๆแบบนี้แหละเนาะโอเคครับผมไปมันต่อไปครับ เอาพี่น้อง บ้างไปใกล้ๆไม้นี่จักอันนะครับเนาะข้างๆไม้นี่ <laughs> ข้างๆต้นไม้ล่มนี่ครับ แล้วท่านี้มันเอียงเนาะ ปักดีๆหน่อย พี่กับผมเรียบร้อยครับไปเบิ่งกันต่อไปครับ เอาเอามองข้างป้าบัวนี่จักอันครับ ลืมบอกพี่น้องไปนะครับเนาะใส่ขามขึ้นนะครับเด้อใส่ขามขึ้นไม่ยามือเศร้าหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะสิมีดหรือสิมาถึงมันลุ้นกันมือเศร้าหมดแล้วครับ เดี๋ยวไล่เงี้ยดีๆก่อน เอาเรียบร้อยครับผมไปเบิ่งต่อไปครับ เอามองเป็นแป้นนี่ใช่กันครับ เป็นแป้นนานตื้นๆนี่เนาะปลาซิวมันมักครับ แม่นมูล่ะคิดว่าดอกว่า นี่ครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปครับ เอาเอาหมุงนี้ด้วยกันครับพี่น้อง ใช่เบื้องหลังนี่เป็นหลังสุดท้ายเลยนะครับ นี่ ได้ใส่มุ้งทั้งเบิดแปดอันครับพี่น้องเนื่องจากเหยื่อว่าพ่อครับ <laughs> เอามุ้งมาสิบอันได้ใส่แปดอัน โอเคครับผมเดี๋ยวมารอไอ้เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้าน้ำเนาะมามันสิแซวซาบ่แปดอันนี่ถ้ามันแซวซาทุกอันนี่ก็พออยู่พอกินแล้วล่ะครับพี่น้องครับไปไปครับมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้าครับ ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้ากับบรรยากาศฝนตกลิ้นแซงแซแซงแซครับ <laughs> ฝนตกลิ้นเสยนะครับเนาะพาพี่น้องมายำไส้กุ้งนะครับวันนี้มายำมุงกุ้งนะครับเนาะมุงปลาซิวมันมุงกุ้งดอกไปไปครับไปลุ้นน้ำกันเลยว่ามันสิหมานหรือบ่หมานมันสิแซวซาจากอันบ่ไปไปครับ เบิ่งอันแรกเลยพี่น้องมุงเป็นเอียงสีแรงแงงสีเหลือง <laughs> เอียงเป็นสีแรงแงง เนื่องจากว่าตั้งทึ่งหญ้านะครับเนาะมันเลยเอียงเป็นจังได มีบ่ แต่ว่าเขาเรือไหลบ่น่าสิแซวซาดอกครับแบบนี้ โอ้มีปลาซิวอยู่ครับนี่แต่ว่าบ่หลายครับนี่ มีปลาซิวอยู่ กับกุ้งหน่อยหนึงโอเคครับ ถือว่าพอได้อยู่ เอาไปเบิ่งต่อไปครับ อันแรกบ่แซวสะครับพี่น้องเบิ่งอันต่อมาครับเป็นจังได คือบ่ คือเห็นเขาเรือหลายๆ โอ้ยงูเข้าพี่น้องมึง พุ่น ตายข้ามุงพร้อม เอ๊ะเอาไปถอดซะว่างูนี่ <laughs> มีบักหอยพร้อม ปลาใส่สิมาเข่าครับ งูมาอยู่ในมุง <laughs> ไว้มันเข่ามาเห็นหยังล่ะงูนี่ โอเคครับผม มาแล้วมัน ปลาไหลเก็ต <laughs> เรื่องต่อไปครับ อันแรก กับบ่แซวสะอันที่สองงูเข่า <laughs> อันที่สามเป็นจังไดพี่น้องนี่ <laughs> เฮ้ยมันแต่แนวบ่คือแต่ โอ้อันนี้มีปลา ปลาสอยครับนี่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 โดดดองดองแดงแดงอยู่ ปลาสอยกับกุ้งน้อยนึงนะเนาะ โอ้แต่ว่าก็บ่แซวสะครับนี่ โอเคครับผม พอได้อยู่ดอก <laughs> ไปไปเบิ่งกันต่อไปครับ สามอันแล้วพี่น้องเพราะท่านได้แซวสะจักอันอยู่ <laughs> เอ๊ะเป็นไงปลาซิวมันก็ส่งหลายอยู่นะครับแต่มันคือบ่เข้า มันบ่อยากมันบ่หิวเหยื่อบ่หรือจังไดครับ เบิ่งอันที่สี่เบิ่งเป็นไดนี่ต่อมานี่ โอ้อันนี้แฮงเงียบมิดซอยหม้อยเลยครับ มีกุ้งน้อยอยู่บ่จักโตเอง <laughs> มีกุ้งอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายเนาะนี่โอ้ บ่แซวสะเลย ไปเบิ่งกันต่อไปครับ อันอยู่ข้างต้นไม้ล้มนี่เป็นจังได <laughs> เบิ่งอันใดมากก็มิดซอยม้อยมิดซอยม้อยครับ บ่แซวสะเลย โอ้อันนี้มีหลายเติบอยู่แบบนี้นี่ มีหลายเติบอยู่มึง ทั้งกุ้งทั้งบักหอยครับคุณ โอเคครับผมโอ้แต่ว่ากุ้งหลายครับสงสัยต้องเอาเหยื่อ มาดักกุ้งเบิ่งเนาะเนาะกุ้งเขาดีจังซี่เนาะขนาดเอาเขาดักมันยังเขาดีปานนี้นะครับ โอเคครับผมไปเบิ่งกันต่อไปครับ อันอยู่ในป่าบัวนี่เป็นจังไดแซวสะบ่ เบิ่งอันใดก็บ่แซวสะจักอันเนาะ <laughs> เป็นจังได มันโดนมาดักเถื่อ โอ้อันนี้ก็มีแต่กุ้งเหมือนกันครับนี่ กุ้งไฟนะครับคุณ พอได้อยู่ครับนี่ คุณ หลายเติบอยู่กุ้งไฟโอเคครับผมเบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นยังไงครับ เหลืออยู่สองอันแล้วเนี่ยนี่อันนี้แล้วอีกอันหนึ่งเนาะสองอันสุดท้ายแล้ว ก็คือปะ โอ้ปลาบอนดีขนาดโอ้แหมาล่ำมันเถอะบ่ <laughs> อู้อันนี้ อู้อันนี้เซลสะครับพี่น้องพุ่น โอ้ นึกว่าสิบ่เซลสะจักอัน โอ้อันนี้เซลสะอยู่นี่พุ่นนะครับ โอ้ หลายเติบหลายเติบ เกือบเครื่องโลอยู่มั้งครับนี่อันนี้อันเดียวนี่โอเคครับ เดี๋ยวหุ่มมุงเบิ่งดีๆ พูดหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ทั้งกุ้งทั้งปลาเต็มเลยครับพุ่น โอเคครับผมโอ้นึกว่าสิบ่เซลสะจักอันเนาะ ไปครับเบิ่งอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายนี่เป็นยังไงครับพี่น้องแต่ว่าเข่าเบิดนะครับเนาะ เข่าเบิดแซวสะบ่เท่านั้นละ เบิ่งก่อน โอ้บ่แซวสะเลยครับ เขาคือเบิดอยู่ พี่ปลา หน่อยว่าจากโตหรือมันออกได้เนาะ <laughs> โอ้แต่ว่ากุ้งหลายครับอันนี้กุ้งหลายอยู่โอเคครับผมแซวสะอันเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับพอได้ทอดกินเนาะ ไปไปครับสรุปผลงานกัน นี่ครับพี่น้องผลงานดักมุ้งแปดอันเจ้านี่ <laughs> บานเติบอยู่ครับดิ ตอนแรกนึกว่าแต่สีแห้วเนาะนึกว่าแต่สีมิดซอยม้อยมาได้อันเซลสะอันนึงครับเปลี่ยนเกมเลยครับได้เกือบโลเลยครับนี่โลเกือบโลหรือว่าโลกลัวผมนั่นประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง โอเคครับผมนี่นะครับถือว่ามันเติบอยู่นะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ ครับพี่น้องผลงานดักมุ้งแปดอันมื้อนี้ก็ถือว่ามันเติบอยู่ครับเนาะมันเติบอยู่ <laughs> มันอันเดียวแหละครับได้เซลสะอันเดียวเปลี่ยนเกมเลยครับตอนแรกนึกว่าแต่สีแห้วเนาะทึ่งถืองูทึ่งอย่างแน่ครับ <laughs> ไปเลยไปแต่ว่ามื้อนี้ได้มาสรุปคลิปในบ้านนะครับเด้อเนื่องจากว่าข้างนอกฝนตกนะครับเนาะฝนตก เดี๋ยวมันจะเปียกกันนะเดี๋ยวมันจะเป็นหวัดเดี๋ยวมันจะไข่กับมันแพงบางๆครับพี่น้อง <laughs> แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณสุภูสุขที่เขามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ